ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล <laughs> ลำเพลิน Official ครับ ครับ ตอนนี้กำลังเร่งติดครับ แสงสีเสียงครับ จอ LED เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เร่งติดแสงสีเสียงเพื่อตรวจเช็คระบบครับ ถือว่าสุดยอดครับ งานใหญ่อีหลีครับ ด้านข้างจะเป็นลำโพง เป็นลำโพงมันมีชุดเบสแล้วก็ชุดเสียงกลางครับ ที่ต้องห้อยครับ โอ้ยแบงกูกำลังลงวังหันแบง ตั้งนั่งร้านหอยลำโพงคางครับหอยเสียงกลางครับ ทั้งสองขางเลยครับขางนี้ก็ตั้งครับ นี่ครับเป็นเหตุทางนี้นะครับ เป็นทางเขาครับจะมีการมีปิดได้อีกครับ จุดนี้จะเป็นจุดป้ายคายอ้อครับ ศิลปินเยอะแยะมากมายครับ เดินทางมา พื้นที่นั่งชมแบบดีเลยครับ เลิศสุดยอดมากครับ ระบบไฟถ้าเช็คเบิดแล้วนี่ก็ร่วมเกือบเบิดรถครับ ใส่หลายครับ ทั้งไฟทั้งอันนี้ครับ หลายอย่างแห่งครับ ตอนนี้เทิงรถบ่ได้เอาลงแต่มอนิเตอร์พี่น้อง <laughs> ไฟนี่จัดเต็มแบบใส่เกือบเบิดครับ เบิดทุกโตเลย มันจะมีชุดหนึ่งที่เอาลงอยู่บ้านนำครับ ก็เลยได้ใส่ซ้ำที่มีครับ แต่ว่าซ้ำที่มีก็สุดระบบสุดใหญ่เลยนะครับนี่ พลาดบ่ได้ครับ มื้ออื่น บวงสรวงคายอ้อเทิงคายอ้อเทิงงานวันเกิดลูกสาวครับ จัดเต็มจัดใหญ่ครับ มื้อแลงกะตั้งเสร็จปุ๊บกะจะทดสอบระบบแสงสีเสียงครับ ทดสอบระบบจอ จะได้เห็นความสวยงามครับ เสียงกลาง กลางแหลมใส่แบบแขวนเอาครับพี่น้องนะครับ เบสวางลางครับ หลังจากเสร็จแล้วเช็คระบบเช็คยังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะเดินทางไป กลับบ้านพักครับเพื่อ พักผ่อนครับแล้วยามมื้อเช้าก็จะเดินทางออกมาแต่เช้าครับ น่าจะห้อยห้อยห้อยแล้วก็ใช้ลอกดึงขึ้นครับ ทีมจอเสร็จแล้วนะครับทีมจอเสร็จพอ ทีมไฟเพิ่มเสริม เครื่องเสียงเข้าไปอีกครับ เดี๋ยวก็จะมีอุปกรณ์ดนตรีครับอาจารย์ดนตรีเดี๋ยวก็เดินทางมา ก็น่าจะมีเช็คระบบ ที่ ยากๆก็จะเป็นกลอง กับเบสครับก็น่าจะเบสมานำครับส่วนที่เหลือก็ น่าจะเดินทางมามื้ออื่นนะครับ เบื้องข้างล่างก็จะประมาณนี้ครับแต่พาไปเบื้องข้างเทิงครับ จากข้างบนลงมานี่โอ้สุดยอดเลยนะเสือ ถ้าเพิ่มแสงสีเสียง นี่ครับ ระบบมิกระบบไฟจะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แนมลงไปอันนี้เอาพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดครับบอกได้คำเดียวว่าสุดยอด แนมเห็นเบิดครับ พื้นที่ดีพื้นที่สุดยอดเลยครับ โอ้ตั้งสูงนี่ถ้าบ่หาแนวมาล็อกนี่ ลมพัดมานี่เอาบ่อยู่แท้ครับ ต้องหาวิธีล็อกเป็นพื้น วิวดีครับบรรยากาศดีครับข้างบนนี่วิวดีบรรยากาศดีนะครับพี่น้อง นั่งชมแบบโอ้สบายหูสบายตาเลยครับ มาขึ้นซีซั่นค่อนข้างจะอ่อนเลยเด้อครับดูแล้ว นั่งร้าน ต้องหาวิธีแก้ครับ น่าจะหาสเตย์หาเสือกมาล็อกด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับนี่ ค่อนข้างจะอ่อนเลยครับดูละนั่งร้านโยก ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ